สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ นำตะแกรงลงสู่หลุมนะครับผมนะ ตั้ง center เรียบร้อยนะครับผมนะดูครับ นะก็จะมีการนำ เหล็กครับผมนะ เหล็กเพื่อที่จะเทตอม่อครับลง นะครับ โดยมีการดึงผังนะครับ ดึงผัง ดูครับจะมีการดึงผังนะ เพื่อตั้งหาตำแหน่ง center ของ ตัวเหล็กมอ ตัวเหล็กตอม่อครับผมนะดูครับผม แล้วก็จะมีการใช้ไม้ครับผมนะไม้ยูคาลิปตัสขนาดใหญ่ครับผมนะ ประมาณ3 นิ้วนะครับ2 อันครับต่อขวางแล้วก็ผูกไว้แล้วดัดไว้นะครับ ดูครับการวางเหล็ก footing พร้อมเสาตอม่อครับผมนะ จะมีการตอกไม้ครับ2 อันค้ำไว้นะครับ แล้วก็จะมีการดึงเอ็นครับ ดึงเอ็นผังครับผมนะ เพื่อหาตำแหน่งของ ตอม่อครับผมนะ ครับตอนที่เอา เหล็ก footing ลงครับ หรือว่าเหล็กตอม่อครับ แล้วจะมีการขยับเอ็นครับผม ตรงนี้เป็นศูนย์กลางครับคือขยับมา12 เซนนะ12 เซนครึ่งครับผมนะ เพราะว่าจุด จะเทความกว้างของตอม่อ25 เซนครับผมนะตรงนี้ครับผมนะก็จะขยับ มาด้านละ12 เซนครึ่งนะ12 เซนครึ่งกับ12 เซนครึ่งก็เป็น25 เซนนะครับผมแล้วก็จะมีการดึงเอ็นครับผม ดึงเอ็นตอก ตะปูดึงเอ็น ตรงที่เรา วัดขยายออกมานะครับ ด้านละ12 เซนครึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีนำเหล็ก footing ครับลงนะครับผม หลังจากนั้นจะมีการตั้งดิ่งเข้าแบบอีกทีนะครับ นะ ก่อนจะนำเหล็ก footing หรือว่าเสาตอม่อลงนะครับเหล็กตอม่อลงนะครับ จะมีการผูกฐานก่อนนะครับ ดูครับผูกฐานผูกตีนช้างนะครับตีนช้างไม่ใช่ตีนคนนะแต่ตีนคนไม่พอบอกไม่พอแข็งแรงนะต้องตีนช้างครับผม โดยใช้เหล็กครับผมนะ16 มิลครับผม6 เส้นด้วยกันนะครับ ส่วนเหล็ก footing นะครับผมใช้เหล็ก12 มิลนะ ดูว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนของการผูกอยู่นะครับดูใกล้ๆครับ เป็นเหล็กป้องอ้อยครับผมนะช้างชอบกินครับผมเนี้ย
อ้อยชอบกินช้างชอบกิน
ครับผมดูครับดูครับนะ ผูกครับผูกตีนช้างก่อนนะ ตีนนะ
ช้าง
พอตีนช้างครับผมตีนช้าง
พุดดิ้ง
เพื่อให้เกาะติดกับ footing นะครับอันนี้ครับผมนะ
ตอม่อเกาะติดกับ footing
ครับครับ เพื่อให้ตอม่อติดกับ footing ครับก่อนที่จะนำลงจะมีการดึงผังครับ
ให้ได้ศูนย์กลาง
ให้ได้ศูนย์กลางของ เสาตอม่อนะครับผมตัวนี้นะ ดูว่ามันจะมีการดึงผังนะครับตอนนี้
เอ็นี่ลง
ส่วนตรงนี้มีการเตรียมแบบก็เป็นแบบเหล็กนะ เพื่อที่จะไว้สำหรับเข้าแบบ footing นะ ดูครับผมนะเป็นแบบเหล็กเลยครับผมอย่างดีแล้ว ครับผม
ไม่
หลังจากผูกเสร็จแล้วก็จะมีการยกลงไปวางครับผมนะ ด้วยหนุ่มชายฉกรรจ์3คนครับผมนะ3ท่านด้วยกันนะครับตัวนี้นะ
ถ้าเสร็จจะลบ
มีท่านขุนครับท่านขุนบุญลือเนี่ยครับผมนะ ถ้าขาดท่านขุนบุญลือนี่งานไปไม่เป็นแล้วเนี่ย
โน่ลง
ครับมีการใช้ ไม้ ยูคาลิปตัส ขนาด3นิ้วครับผมนะ มาค้ำครับผมนะ ค้ำไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเสามันค่อนข้างจะหนักนะครับผมเดี๋ยวล้อมทับ นายช่างใหญ่แล้วยุ่งนะครับตัวนี้นะ
ถอยไปอีก
ครับผมนะ
ถอยไปอีก
ครับต้องผูกลวดก่อนครับอย่าเพิ่งวางนะครับอย่าเพิ่งปล่อยนะครับเดี๋ยวจะตีหัวตัวเองนะครับ นะ อันนี้สบายๆครับนายช่างท่านนี้ครับผมนะรองเท้าไม่ต้องใส่เหมือนทำนาเลยครับดูครับผมนะ
ฝนตกครับ
ฝนตกใส่รองเท้าไม่ได้เดี๋ยวรองเท้าดึงไม่ขึ้นนะหาไม่เจอ ครับครับ
เชื่อ
อันนี้ใช้ไม้ยูคาลิปตัสค้ำตอม่อครับผมนะ ครับให้อยู่ใน
นิ้วหนึ่ง
ระดับเชือกครับผมนะดูห่างจากเหล็ก จากเส้นเอ็นประมาณ1นิ้วครับ1นิ้วอะ ครับ1นิ้ว
เพื่อเป็นเนื้อปูน
เพื่อเป็นแนวปูนห่อตอม่อไว้นะครับตัวนี้นะครับผม หลอมตอม่อนะก็เรียกหลอมตอม่อเนาะ
รอ
โอเคฟังดูดีหน่อย
ต่อหม้อ
ครับผมครับ ส่วนตรงนี้มีการเตรียมเหล็กครับผมนะเหล็กป้องอ้อยขนาด16มิลนะครับผมนะ แล้วก็จะมีการดัดเป็นตัวฉากนะเห็นไหมครับ เป็นตีนช้างครับเพื่อที่จะ ไว้ผูก เสาตอม่อนะครับผมนะเหล็กตอม่อนะครับ ตัวนี้กำลังผูก เหล็กตอม่ออยู่นะครับตัวนี้นะครับ ดูครับผมใช้เหล็ก ทั้งหมด6เส้นนะครับ ดูครับ ครับส่วนตรงนี้จะเป็นการผูก ตะแกรง
ก็
กับตอม่อครับผมนะเหล็กตอม่อครับผม ดูครับ ก็จะมีการดึงผังครับเห็นไหมครับ ดึงผังให้ห่างจากผังประมาณ1นิ้วครับ1นิ้วทั้งสองด้านนะครับ ครับดูครับการผูกเหล็กเสาตอม่อครับผมนะ
ช้างครับ
ต้องเผาเสาตอม่อตีนช้างต้องผูกด้านล่างก่อนครับผมผูกด้านหนึ่งก่อนนะ
ครับแล้วก็ติด
แล้วก็ผูกด้านบนอีก2อันนะเป็น4อันแล้วก็ตรงกลางอีกอันเนี้ย
กลางอีกคู่ครับ
อ๋อตรงกลางอีกคู่นะครับผม
6อัน6 เส้น6 เส้น
6เส้นนะครับ
ของ
ครับดูการผูกกันดูฮะ เอาแบบง่ายๆนะพออยู่
ผูกแบบนั้นดีกว่าผูกไขว้อ่ะ ผูกเป็นบ่เนี่ย
มันเลย
ผูกแบบเนี้ย เดี๋ยวผูกให้ดูมา
จะไปหากินเอามากินไปทั่วเลยถ้าไม่มั่นใจจะเอามากิน
จับนี่ จับนี่นี่ จับหัวนี่
ตายนะ บอลนู่น
ทำผูกลวดนี่ต้องผูกนี่พับ
แกงเป็น
หัว ข้างก่อนไขว้พับ
แกงเป็นเอามาแกงกิน
หัว
แต่ไม่ต้องเสือกกูนะ
นี่กระบาดครับ
สำหรับการผูก เหล็กตีนช้างหรือเสาตีนช้างครับจะมีการดึง เอ็นผังครับผมนะ ดูครับจะมีการดึงเอ็นผังนะ มีการดึงเอ็นผังนะครับตรงนี้นะ โดยใช้ผังเดิมนะครับ ผังเดิมแต่ขยับครับผม จากศูนย์กลางมานะครับ12 เซนครึ่งนะด้านละ12 เซนครึ่งครับ แต่ตอนที่เอา เหล็กตอม่อมาผูก ให้ห่างจากเส้นเอ็นกากบากนี้1 นิ้วครับผมระยะ1 นิ้วทั้งสองด้านครับจะแกน x แกน y นะครับผมดูครับ ดูครับหลุม footing นะ ที่เทหลุม footing ตรงนี้เพราะว่าเป็นหลุมที่ตอกเสาเข็มได้ลงลึกนะครับจะเทเป็นแบบ footing นะ โดยเทความกว้าง60 คูณ 60นะครับ นะ แล้วก็จะมีการดึงเอ็นนะครับ ดึงเอ็นระยะห่าง1 นิ้วครับผมดูครับ ตามแกนมุมฉากครับผมนะเข้ามุมเหลี่ยมครับผมด้านนู้นเสานู้นก็เหมือนกันนะครับ จะมีการดึงเอ็นตลอดแนวนะครับตลอดแนวทุกเสานะครับต้นนะ ครับผม แล้วก็จะนำการ ใส่เหล็กตีนช้างนะครับผมตรงนี้นะ ซึ่งตะแกรงเหล็กได้เข้า ให้ได้วางเข้า center นะครับตอนนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมนะแล้วก็จะมีการรองลูกปูนนะครับซึ่งคลิปก่อนที่ผมได้ถ่ายไปแล้วครับดูครับ ตอนนี้ทำการเข้าแบบ ซึ่งเป็นแบบเหล็กอย่างดีนะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ นี่ครับ ดูระยะห่างครับ จาก เส้นเอ็น ด้านละ1 นิ้วนะครับผมนะ ครับมีการผูกลวดอย่างดีทางด้านล่างครับผมดูครับผูกที่ เสาตีนช้างนะ แล้วก็เข้าแบบเหล็กนะครับผมนะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเข้าแบบเหล็กครับผมนะ โดยใช้
ใส่3ทางครับผมฮะ
ลวดผูกนะครับผมนะ
ใส่3ทางแล้วอีกทางค่อย
ด้วยกำลังพลหนุ่มรูปหล่อ 4 ท่านนะครับ
ถ้าใส่หมดเลยก็เราต้องเอาไม้ออกไง เวลา ช่วยกันนะ
ดูแนวครับดูแนวครับ
นี้ก็ไม่อะไร
เป๊ะครับผมนะ
ขอให้ช่วยกันอย่างเดียวแหละ
เหล็กตอม่อแต่ละต้นครับดูครับ ดึงเอ็นอย่างดีนะ
เช้าปูนมาประมาณ8 โมงเช้า
นี่แนวด้านนี้นะครับผมนะ ครับดูแนวนี้ครับ เป๊ะครับผมพี่น้อง ดูเส้นเอ็นเป็นหลักนะครับดูว่าเป๊ะครับผม ดูครับ ดอกไม้ค้ำเรียบร้อยนะ เข้าแบบครับกำลังเข้าแบบมาเลยขั้นตอนเข้าแบบ ดูครับ3 3 9 10ทำเรียบร้อยไป10ต้นนะครับตอนนี้ คือใส่เหล็กตอม่อไป10ต้นแล้วนะ เหลืออีก8ต้นครับผม ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการนำแบบ มาวาง ในตำแหน่งที่เราจะเทปูนนะครับผม ดูครับดูครับ ครับหลังจากเข้าแบบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการเช็คตำแหน่ง center ของเสาตอม่ออีกครั้งนึงนะครับ เพื่อความแม่นยำ และถูกต้องครับผม ก็พรุ่งนี้ครับผมจะทำการ เทปูน เป็นปูนสำเร็จรูปนะครับ หลังจากที่ วางตะแกรงเหล็กฐานแผ่ วางเหล็ก footing เข้าแบบ ผูกตะกร้อเหล็ก เสาเหล็กนะครับ ก็จะมีการเทปูนในขั้นตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ